ปูแกงไก่บ้านครับพี่น้องแกงไก่บ้านใส่ฟักหอมครับพี่น้องมาจากเบ้าแอร์ลูกน้ำโคกเลยพี่น้องเราเอามาฝากมาตอนครับโอ้ อือหือ โอ้หอมนัว มาครับพี่น้องครับบูแกงไก่บ้านใส่ฟักหอมครับพี่น้องโอ้
หอมคักสมชื่อว่าฟักหอมเนาะ
หอมห่วยๆครับหอมห่วยๆพวดเครื่องไตเครื่องตับตับไตใส่ห่อตอนโอ้ตอนนี้ครับพี่น้องปานก้อนหินตกลงภูเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตาม สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่ขึ้นหอดซื้อกูสคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุยจุผักจ้ะ
บ่าวปุ้ยจุปาครับผมมาครับมื้อนี้ครับปูแกงไก่บ้านครับพี่น้องแกงไก่บ้านใส่ฟักหอมครับพี่น้องมาจากเบ้าแอร์ลูกน้ำโคกเลยพี่น้องเราเอามาฝากมาตอนครับโอ้
เนาะ ดีครับ
ถือว่าฟักหอม
หอม หอมคักเนาะ
นุ่มผัดมาหอมห้วยห้วยเพิ่นว่า มาครับแซ่บๆกันครับมื้อนี้ แกงไก่บ้าน
ได้เสียทีมพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนอันกล้วยทอง
กล้วยทอง
สังฆภัณฑ์กล้วยทองโลงเงิน
แม่นกล้วยทองลงเงินครับปวดแล้วครับมีบุญมีท่านมีศีลกับปวดละไปหาเยี่ยมหายามถามข้าวเล่าปวดละครับทางศีลมาทางพยัคฆ์ครับพี่น้อง ติดกับปวดละ
อีว่าปีพี่น้องกล้วยทอง
กล้วยทองสังกพันธ์ ติดกับอันคล้องน้ำปวดละพี่น้องไปทางวัดปวดละ
ข้องน้ำ ตลาดเออนั่นก็ สาแค้น
แมน บอกว่าอย่าไปกวนห้างมิมวะ
กินข้าวกินกิน
มาครับแซ่บๆกันครับ นี่บินตำดังเด้อขาดเคิงได้แมงวันเด้อ
ดี
ดังคม อือหือ กระดูก
อืม ไม่นี่
โอ้หอมนัว
เนาะ เนาะค่ะ บ๊ายบาย
อืม จังครับ
เอาเอาไอ้ปุ้ย
ใช่
มันคือผักขึ้นเนี่ย ฟังหอมแม่สู้สิมาตอมหยัง
ว่าจะไปกวนมิมวะ เอ้ย
อย่าใส่หน้าผากเลยนะ
จะบอกยังย้ำต้องขัวกับขัวมันยังมากจอม หมุมเนี่ย
มันร้อนบินได้ขอบปากเลย
ซื้อมันไปอ๋อ ไก่กับมันพี่น้อง แกงไก่บ้านใช้ฟักหอม จัง
แต่สั่ง
แต่นาย
นี่เข้ากินเข้ามือ น่าหอมหอมเลย มันยังมาตับ
อืม อืมหน่อยดีพี่น้อง ยัง ไม่ยัง
แซ่บป่ะ
ก็ไม่รู้ เผ็ดของหวานแซ่บ อืม ไงสิได้ในได้แนวมันเนาะเนี่ย
นั่นเลย
แซ่บครับ
เออมันเนี่ย นี่อยู่เด้ แต่มันแก่ป่ะ
แค่ แกมาแต่เคียงข้างเนาะ
ต้องซื้อว่าฟักหอม
ถูกไก่ครับ
ไข่ตู้
ไปละตอน ตอนนั้นนะพี่น้องเนาะ จัง
แล้วอยู่ไก่มาพักไปกินซอยนี่พี่น้อง พักกินสิ อืม จะเห็นดักใช่เจ้าให้ไปนะ เห็นปะกินหรอปะ
อืมห้าสิบ ไม่เห็นหนอนใจจะมีมั้ย อืมนะอืมนะ จะไหน
ส่วนไปได้คนก็ได้แต่ไต่
นะ อือหือใส่ไปเลยเนาะ อืม
ไหนเอ่ย ขออนุญาตแล้วพี่น้อง เอ้าเห็นอีหลีป่ะ
โอ้ยใช่
นี่เห็นแล้ว
จะนายเนาะ อยู่หม้องใดก็มีหมดพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดจั่งใด
อยู่กลางหงก็ล่มพอ ขนาดล่มๆเหมือนยังไม่เลยเนาะ จะว่าป่ะ
อยากได้ดากไก่บ่ฮะ
เสียใจด้วย
อื้อหือ
อากาศมันต้องขั้นต้ม เอาเด็ดมาก
อืม
ขั้นสมพี่น้อง แซ่บ ให้แม่ไปขัน ถุงปุ๋ยหนึ่งว่า
เอาเป็นไป
ถ้าขันไป
อืม
ไก่ก็อ่อนๆเนาะ
อืม ใช่ครับ
จะว่าดูอ่อนก็บ่แม่น เกี่ยอยู่ดู
จัง
อืม
อืม
ตับตัวนี้
เปียกกูเลย
แกงหยัง
ลมแรงมากเลย เห็ดใส่ข้นบ่ ถ้าโลกเปิดกล่องวันนี้เขาหนีไปมันจะมาตอมบ่
โอ้ เอาละ อิ่มละ จะอิ่มไป ไปปิดเลย
โอ้จังครับพี่น้องหอมมันห่วยครับหอม เอาจังนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึงกับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยพอไอ้แม่อย่างอื่นอย่าอายสู้คุณคุณครับเอามื้อนี้ครับแกงไก่บ้านเส้ฝักฟักทองครับฟักหอมครับพี่น้องโอ้เขาทา
มันฟักทอง
ฟักหยังฟักหอม
ฟักหอม
เอามื้อนี้ไปทำนี้ครับมื้อหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ กิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง